ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสู่ผู้สู่คนนะครับ วันนี้กามีโอกาสพาพี่พาน้องมาชมเส้นทางคือเก่าพี่น้อง ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 23 นะครับ 23 ช่วงอำเภอบ้านไผ่นะครับอำเภอบ้านไผ่ไปอำเภอบรบือ เนาะไปกุดรัง ไปบรบือ ชีวิตคือการเดินทางนะครับ การเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิตนะครับ บ้านไผ่บรบือนี่ก็ ระยะทางก็ประมาณจัก 40 45 กิโลประมาณนี้พี่น้อง กิโลฮอดสารคามประมาณ60 กว่าหน่อยๆ นะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข23ก็ชื่ออีหลีมันก็คือ ถนนแจ้งสนิทพี่น้อง ถนนแจ้งสนิท เริ่มต้นจาก นะครับเริ่มต้นจาก อำเภอบ้านไผ่ นะครับอำเภอบ้านไผ่ไปสิ้นสุดอยู่ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลนะครับจังหวัดอุบล นะครับรวมระยะทางประมาณ200กว่าเกือบ300กิโลพี่น้อง ทางเส้นผ่านหลายจังหวัดนะครับ ผ่านสารคามผ่านร้อยเอ็ดผ่านยโสธร นะครับ เข้าเมืองอุบลนะครับ เอาไปสิ้นสุดที่เมืองอุบล ก็เป็นถนนสี่เลนพี่น้อง ถนนสี่เลนที่ ถือว่า สุดยอดนะครับดี ดีมากๆเลยนะครับ ดีมากๆ เป็นสี่เลนตลอดนะครับตลอดเลยนะครับจากบ้านไผ่ฮอด จังหวัดอุบลนะครับ เป็นสี่เลนตลอด ได้รับการปรับปรุงเป็นสี่เลนมาตลอดเลยนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ครับโอ้ เส้นนี้ก็ สิมีหม่องจับความเร็วอยู่ นะครับ เอามาจากทางบ้านไผ่ก็สิมีออกจากบ้านไผ่มาเนาะแถวหน้าปั๊มน้ำมันนะครับ จับความเร็ว มาฮอดกุดลัง เลยกุดลังไป จักกิโล กว่า2 กิโลนะครับจับความเร็ว อยู่แถวนี้ประมาณนี้นะครับ ความเร็วที่เขากำหนดให้ใช้ก็ประมาณ บ่เกิน100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าว่าบ่เกิน100ก็หมายถึงว่า เราสามารถที่สิแล่นได้100กว่าๆนะครับ100บ่เกิน120ครับแต่ป้ายมันบอกว่า เนี่ยไม่อิหยังนี่ โอ้ยเนาะ มันร้อนกูเนาะห่ามึงเอ้ย
ร้อนกูหรือกูร้อนดุน
<laughs> มันร้อนกู
อืม
กูบ่ทันร้อนมันร้อนกูก่อน
อืม อืมสงสัยแต่กูร้อนแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs> กินทุเรียนมันร้อน ร้อนใน ใส่ความเร็วก็ คันเขาป้ายเขาบอกว่า100เขาก็ใส่อย่าเกิน120นะครับ บ่ถูกจับแน่นอน ขอให้90ก็แล่นอย่าเกิน110นะครับ เรื่อยนะครับ
ปื๊ดน้ำแม่ลงแม่มันขึ้นเนี่ยฝนตกทั่วประเทศ
แต่ว่านมันตกแต่ว่านลิ้นแต่ว่านเลยลิ้นแต่ว่านในเบ็ด
น่ะ คือมาคืนมาก
โอ้โรงงานยังมาสร้างโครงสร้าง
อืม
การขนส่งสะดวกสบายโรงงานก็หลาย เกิดขึ้น นะครับ ซุมที่ใช้ แรงงานคนน้อยๆซุมที่ใช้แรงงานคนหลายๆก็เริ่มทยอยปิดนะครับ บ่คุ้ม เพราะค่าแรงมันขึ้น แถวอำเภอกุดลังนี่แต่ก่อนสมัยก่อนนี่ เป็น เขตหนึ่งนะครับที่จับความเร็วกันโอ้ผู้ใดผ่านมาทางนี้บ่มีผู้บ่ได้บ่มีนะครับ แถวนี้แต่ก่อน
<laughs>
ทางดีอยู่แต่ทาง เย็นดีตลอด บ่ค่อยเสีย บ่ค่อยมีหลุมมีบ่อ เชื่ออยู่
ดีมากเลยนะคะ
ฮอดกุดลังนี่ก็ กุดลังก็ห่างจาก บรบือประมาณ10 12กิโล12กิโล2กิโล11 12กิโลนะครับ ฮอดกุดลังก็สามารถที่จะเลี้ยวซ้ายไปโกสุมเราไปออกอำเภอโกสุมเลยก็ได้ ไปฮอดบรบือ ก็ สามารถที่สิเลี้ยวซ้ายไปออก โกสุมเลยก็ได้ยิ่งใกล้นะครับยิ่งใกล้ เขาอยู่โกสุม เขาอยู่ ก็ได้ โอ้ฝนตกแห้งการ พี่น้องเอ้ยน้ำท่วมถนนบุญ
ตกแห้งเนาะ นำได้เนาะ
มันแก้วบรบือเสาหวานนั่นแหละกินแล้ว
แปลว่ามื้อคืนนี่ทั่วภาคอีสานนี่ตกฝนเนาะ
มันแก้วว่าหวานแล้วนะครับ
หวานน่ะหน้าฝนแตงโมก็บ่หวาน
มีน้ำตาลจับออก
น้ำเชื่อม
เนี่ยเลี้ยวซ้ายไปโกสุมนะครับทางลงแผ่นดินครับ2322ก็ตรงเพื่อโกสุมเลยพี่น้อง โอเคครับ โอ้หอคนใช่ก็มีครับ เนี่ยข้างหน้าเฮานี่เขาจับความเร็วพี่น้อง เลยกุดลังไป โล 2 โลนี่ล่ะเขาจับความเร็วกัน โอ้รถเบนซ์ก็บ่กล้าแล่นเร็วคือกันเว้ยป้ายแดงไหม แล่นนำก้นเฮาบ่แซงนะ
ทันได้แซง
ฮะ
ทันได้แซง
บ่แซงบ่แซง
แซง
เห็นไหมเขาจับความเร็วเห็นบ่น่ะเขารู้แล้วเขาขี่ประจำเขารู้ว่า
รถป้ายแดงจับด้วยสิ
นี่ดิ
ไม่ใช่ป้ายแดงเขาจับด้วย
จับเบิด เห็นว่าเขา รอเขาแล่นนำหน้า
โอ้ยเขาไม่ได้รอดอกเจ้าแล้วอยู่ได้
เนี่ยเขาจับความเร็วข้างหน้าเขา หมายว่าจะบิดผมจับความเร็วปุ๊บตัว
แนมนำมาทันหรอปะเตี้ย
รถเบนซ์ รถเบนซ์แซงเข้าว่ะ จับเป็นสองทางพี่น้องเอ้ยตาย
บ่แซง
เดี๋ยวน่ะกำลังไล่ดากขึ้นมาเลย กดได้ดีเนาะอย่าไปคอยมันก็ ขึ้น อยู่แล้วเนาะรถเบนซ์
ไปแล้ว
นะ เนี่ยเขาจับความเร็วสองทางพี่น้องจับ
นั่นไปไหน มันเป็นมากาแซงป้ายแดงแค่ได้ขุนมือ แค่ได้ขุนมือ
นั่นในพันแล้วนี่ น่ะอยู่เลี่ยนขวาเห็นบ่ แล้วนี่จากรถเบนซ์ก่อนพี่น้อง
นั่นนะโอ้ยงาม
อายเพิ่น
โอ้ค่ะ เสียไป
แล่นนำก้นอะไรก็อยากอายนะครับ
ตกแห้งค่ะ
ว่าแล่น120ก็แล่น120ว่าแล่น103ก็103ว่ามันแล่น101ก็แล่น101อยู่นี่ เนาะ กำลังสิเข้าบรบือ เทศบาลบรบือแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้แหละครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข23ถนนแจ้งสนิทนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ นะครับสวัสดีครับ